สวัสดีค่ะ ชาวลัคนามีนราศีมีนทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของงานเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็เลขนำโชคด้วยนะคะ การทำนายในครั้งนี้นะคะ คลิปจะออกมาก่อน ซึ่งผลจะให้ในเดือนกันยา เพราะฉะนั้นวิธีการดูนะคะ คือการที่คุณนำเอาวิธีการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหา หรือสิ่งดีๆ ที่คุณคิดว่าสามารถที่จะนำไปใช้แล้วเหมาะกับคุณนะ คุณต้องพิจารณาด้วยตัวเองนะคะ อันไหนที่คิดว่าเหมาะว่าใช่ก็รับไป อันไหนที่คิดว่าไม่เหมาะไม่ใช่ไม่ตรงไม่ต้องรับไปนะคะ เพราะมันเป็นการทำนายรวม นะคะ คนที่เกิดราศีมีนมีหลายคนมากนะคะ เพราะฉะนั้นจึงต้องมีการทำนายรวมนะคะ จะให้ตรงกับคุณทั้งหมดคงเป็นไปไม่ได้นะคะ เป็นการมาทำนายเพื่อที่จะเป็นไกด์ไลน์นะคะ เป็นแผนที่ชีวิตให้คุณเลือกรับเอาแต่สิ่งที่เหมาะกับคุณ ถ้าต้องการ คำทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคลนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ใครอยากจะดูดวงกับส้มหรือต้องการนะคะ ที่จะเรียนดูดวงไพ่ยิปซีแบบออนไลน์กับส้ม สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ตามด้านล่างนี้ ฝากติดตาม TikTok แล้วก็ Facebook ค่ะ จะมีคอนเทนต์ดูดวงรวมถึงการไลฟ์สดดูดวงฟรีนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ ส้มก็จะไลฟ์สดประมาณ 2 อาทิตย์ต่อครั้งนะคะ แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มด้วยนะคะ โอเคก่อนที่จะไปพูดนะคะในเรื่องของไพ่นะคะ ลงรายละเอียดในเรื่องของไพ่นะคะ เรามาดูกันถึงเรื่องของดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนค่ะ ว่านะคะในเรือนกดุมภะนะคะ ในเรือนการเงินการงานนะคะ ของชาวมีนเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงกันยานะคะ ในเรือนการงานก่อนแล้วกันนะคะ ในเรือนการงานเนี่ยต้องบอกว่าผลกระทบยังมีทั้งเดือนอยู่นะคะ เพราะว่า ดาวเจ้าเรือนการงานนะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานนะคะกัมมะเนี่ยนะคะไปอยู่ยังอยู่ในเรือนวินาศอยู่นะคะ ซึ่งก็อาจจะมีผลกระทบที่ทำให้บางคนรู้สึกอึดอัดใจในการทำงาน นะคะ รู้สึกอยากออกจากงาน บางคนอาจจะถูกให้ออกจากงานก็ยังมีอยู่นะคะนะผลกระทบตรงนี้ แต่ว่าถ้าเกิดใครทำงานออนไลน์เนาะหรือว่าเป็นการทำงานเงียบๆไม่ได้สุงสิงกับใครมานานแล้วหรืองานฟรีแลนซ์น่ะ จะได้รับผลกระทบน้อยหรือบางคนไม่ได้รับผลกระทบเลยค่ะนะคะประมาณนี้นะคะ ในส่วนของเรือนการเงินนะคะในภพการเงินหรือภพกดุมภะเนี่ยนะคะ มันมี 2-3 ขยักอะนะคะที่เกิดขึ้นนะคะในช่วงกันยานี้ ช่วงเวลาทองของชาวมีนคือวันที่ 6 ถึงวันที่ 17 นะคะ วันที่ 6 ถึงวันที่ 17 กันยานะคะ ช่วงนี้หุ้นส่วน คนรักบริวารจะนำเงินมาให้ หาลู่ทางในการทำเงินมาให้ หรือนำโชคลาภเป็นแหล่งโชคลาภของชาวมีน นะคะ คือจะให้คุณมากในเรื่องเงินคือจะแบบดี connection ดีนำเงินมาให้หรือมีการแบบ เป็นการทำพันธสัญญาอะไรต่างๆเนาะที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องที่จะทำให้เราได้เงินเพิ่มขึ้นมานะคะดีมากๆเลยในช่วงนั้นแต่ช่วงที่ครอบอยู่อะนะคะ1นะคะวันที่1ถึง5ประมาณนี้นะคะ1ถึง5แล้วก็ตั้งแต่วันที่18เป็นต้นไปก็ยังต้องระวังเรื่องเงินอยู่เพราะว่ามัน มีดาวที่เป็นคู่ศัตรูกันนะคะคือดาวอังคารนะคะกับ ดาวอาทิตย์นะคะอังคารกับอาทิตย์มาอยู่คู่กันเป็นคู่ศัตรูเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายตามใจตัวเอง ได้เงินมาแล้วใช้จ่ายตามใจตัวเองนะคะบางทีอยากเก็บบางทีรู้สึกไม่อยากเก็บมันจะสลับไปทั้งเดือนเลยนะคะและ ระวังการโดนโกงในช่วงเวลาที่ไม่ใช่วันที่7ถึง17ด้วย นะคะระวังการโดนโกงการโดนหลอกลวงจากบริวารหรือญาติมันจะสลับกันได้เลยนะคะเพราะว่าดาวมันมีการเลื่อนลงนะคะมันมีการเลื่อนนะคะจาก เรือนอริไปสู่เรือนปัตตนินะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงในเดือนนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังเอาไว้ในช่วงที่ส้มบอกให้ว่าให้ระวังกันแล้วกันนะคะคือในบางทีอาจจะถูก ส่วนใหญ่นะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าเรา ไม่ว่าจะเป็นแฟนเป็นบริวารลูกน้องพ่อแม่ญาติพี่น้อง ส่วนใหญ่เป็นคนอายุมากกว่า ที่ในช่วงระหว่างวันที่1ถึง5วันที่18ถึงวันที่30เนาะ30กันยา เขาจะไม่ให้คุณเราหรือโกงเงินเรานะหรือว่ายืมเงินเราแล้วไม่คืนหรือสร้างหนี้สร้างสินให้ต้องระวังในช่วงนั้น ประมาณนี้นะคะโอเคค่ะมาลง รายละเอียดในเรื่องไพ่กันนะคะว่าจะมีความแตกต่างอะไรกันบ้างอะไรอย่างนี้เนาะนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะคุณจะต้องมีการฟอร์มทีมอย่างแน่นอนเลยนะคะนี่อันนี้ขึ้นไพ่10เหรียญซึ่งเอาจริงๆอ่ะเป็นไพ่โชคลาภได้ด้วยบางคนอาจจะได้เกี่ยวกับเรื่องของมรดกนะคะหรือว่าเงินก้อนหรือว่ามีการแบบได้มีการเซ็นสัญญาหรือทำงานกับต่างประเทศหรือบริษัทข้ามชาตินะคะหรือมีการฟอร์มทีมกันเพื่อทำงานนะคะหรือว่าบริวารหางานมาให้ ญาติหางานมาให้อะไรประมาณนี้นะคะซึ่งไพ่บอกว่าตั้งแต่ต้นเดือนในบางคนอาจจะมีสิ่งดีๆเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะหรือมีการฟอร์มทีมต้องทำงานเป็นทีมเกิดขึ้น นะคะได้พบปะเจอคนเยอะนะคะในช่วงประมาณต้นเดือนกันยาเลยนะคะ แต่ในเรื่องงานที่คุณรู้สึกไม่ค่อยโอเคคือผู้ใหญ่ อย่างที่บอกว่าดาวพฤหัสอะ จริงๆแล้วโดยตัวของเขาเองอะน่าจะดีเนาะแต่ด้วยความที่เขาอะเดินวิปริตนะคะในช่วงนี้นะคะเดินวิปริตมานานละนะคะก็เลยทำให้มีผลโดยตรงนะคะนะกับชาวมีน2ใบเลย นะคะจะเป็นลักษณะของหัวหน้างานนะคะที่มีอายุมากกว่าอาจจะเป็นชาวเมษนะนี่ขึ้นชาวเมษนะคะแล้วก็ขึ้นชาวกันด้วยนะคะที่ เขา บางทีเขาทำเหมือนยอมคุณนะแต่ลึกๆเขาไม่ชอบคุณบางทีเขาทำเหมือนยอมหรือแบบให้คุณทำในสิ่งที่คุณต้องการ หรือบางทีเขาอาจจะพูดดีกับคุณมากนะชาวกันพูดดีกับคุณทุกอย่างโอเคกับคุณมากแต่ คุณเชื่อเขาไม่ได้นะมันเป็นการหลอกมันเป็นการลวงอะนะคะระวังการโดนเอาเปรียบการหลอกลวงจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ แลดูเหมือนเขาจะโอเคกับเราแต่จริงๆลึกๆมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นให้ระวังด้วยนะคะในเรื่องงานนะการมาขอร่วมหุ้นร่วมทุนอะไรก็ ต้องระวัง นะคะสองราศีนี้เป็นพิเศษและราศีธาตุน้ำด้วยกันหรือคนเกิดวันจันทร์ด้วยนะคะ The Moon นะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกหรือคนเกิดวันจันทร์ด้วยนะคะก็ต้องระวังนะ มันเป็นความรู้สึกที่ ในการทำงานในบางคนนะคะขึ้นไพ่ The Moon ขึ้นมา เราเหมือนชาวมีนมีธงในใจแล้วมีไอดอลในการทำงานค่ะว่าฉันอยากเป็นเหมือนคนนี้นะคะฉันต้องการประสบความสำเร็จแบบนี้แบบนี้แต่ ในใจมันจะมีความรู้สึกสองขั้วเต็มไปหมดว่าฉันควรจะอยู่ตรงนี้ต่อไหมหรือควรที่จะเลือกทางใหม่ มันมีความรู้สึก โลเลลังเลว่าถ้าอยู่ในเส้นทางเดิมนี้ฉันจะเจริญเติบโตก้าวหน้าไหมมันเป็นความรู้สึกไม่มั่นใจเกิดขึ้นมีความรู้สึกสองฝักสองฝ่ายเกิดขึ้นในใจนะคะในบางทีเราตั้งเป้าหมายเอาไว้แต่ว่าในการทำที่จะไปถึงเป้าหมายในช่วงกันยาเนี่ยมันค่อนข้างยากเพราะว่า ขึ้นไพ่เดอะฟูลขึ้นมา ในบางคนเนี่ยนะคะอาจจะไปโอเคมองแล้วไปหางานใหม่ แต่สำคัญเลยคือจริงๆชาวมีนเป็นคนวางแผนดีแต่ในเดือนนี้ติดการขาดวินัย บางทีเราไปทำงานใหม่แล้วแต่เราเกิดติดการไปทำงานสายรายงานตัวเองสายส่งงานสายหรือขาดความรับผิดชอบไม่ว่าคุณจะยังอยู่ที่เดิมหรืออยู่ที่ใหม่ อันนี้ต้องระวัง นะคะการขาดวินัยการวางแผนทุกอย่างดีฉันอยากเป็นแบบคนนี้ นะฉันวางแผนไว้แล้วแต่ถึงเวลาทำไม่ใช่ทำไม่ได้นะคะ แต่แบบขี้เกียจทำ <laughs> เหมือนคุณอยากพักอะเหมือนคุณอยากพักผ่อนอะแต่ว่าแบบ คุณรู้ว่าความสำเร็จมันต้องใช้ความสม่ำเสมออะ คุณรู้นะ แต่มันความขี้เกียจมันมีเยอะกว่าในเดือนกันยานี้โดยเฉพาะครึ่งเดือนหลังต้องระวังด้วยนะต้องระวังคำว่าความขี้เกียจด้วยมันจะทำให้คุณไม่สามารถทำตามแผนได้นะคะแต่ในบางคนรู้สึกว่าฉันไม่ต้องสูญเสียอะไรแล้วฉันกล้าเสี่ยงที่จะไปหาแง่มุมใหม่ๆในชีวิตหางานใหม่บางคนก็คิดที่จะทำงานฟรีแลนซ์หรือเป็นนายตัวเองเลยประมาณนั้นเพราะว่า เราตอบโจทย์ตัวเองได้ถูกว่าเราต้องการอิสระเรา ต้องการเวลาพักนะเราอยากทำงานที่ได้ตามใจตัวเองบ้างในเรื่องของเวลาบางคนก็อาจจะแบบปลดแอกตัวเองนะ มาทำอะไรที่เป็นของตัวเองประมาณนั้นนะคะแต่มันอาจจะทำให้คุณกังวลในเรื่องเงินมากกว่าเดิมนะสำหรับคนที่แบบ คือกังวลในการกังวลเนี่ย มันก็ดีนะสำหรับส้มอะ คนที่ออกมาทำงานฟรีแลนซ์หรือทำงานของตัวเองหรือทำงานใหม่ คุณจะค่อนข้างกังวลว่ามันจะมั่นคงกับคุณหรือเปล่าเนาะแต่สิ่งนี้มันทำให้คุณอะ ยิ่งกำยิ่งคว้าตรงนี้ไว้แน่น ความกังวลมันจะทำให้คุณทำงานได้ดีขึ้น มันจะทำให้คุณแบบทุ่มเทอะ นะคะแล้วขยันมากขึ้นเลยนี่คือสิ่งที่ดี นะคะคุณส้มเห็นว่าคุณจับงานนี้ไม่ปล่อยเลย นะคะงานฟรีแลนซ์นะคะหรืองานใหม่ที่คุณได้ประมาณนี้นะคะ คุณรู้แหละว่าคุณไม่ค่อยมีวินัยเท่าไหร่ในเดือนนี้แต่ว่าคุณจะไม่ทิ้งในสิ่งที่คุณได้เลือกหรือได้เสี่ยงไปแล้วนะคะ งานที่คุณทำได้ดีนะคะจะเป็นงานออนไลน์เนี่ย งานออนไลน์ยังทำได้ดีอยู่นะคะคือด้วยความที่เรือนกัมมะนะคะ ในดาวในเรือนกัมมะเนอะดาวเจ้าเรือนกัมมะเนี่ยไปอยู่ใน เรือนวินาศนะคะเพราะฉะนั้น ส้มก็ต้องบอกว่างานออนไลน์งานที่ทำแบบลับๆ <laughs> เงียบๆไม่มีใครเห็นเราทำงานเนี่ย ยังทำได้ดีอยู่ ยังทำได้ดีมากนะคะงานออนไลน์ทำได้ดีมากค่ะนะคะ อันนี้นะคะงานออนไลน์เนี่ยเหมาะกับยุคสมัยนี้ดีนะคะแล้วก็งานที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็ยังทำได้ดีอยู่นะคะใครที่เป็นนายหน้าที่ดินอสังหา ยังโอเคอยู่ต้องบอกแบบนี้ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นงานประจำส่วนใหญ่ส้มต้องบอกว่าถ้าเป็นงานประจำนะหรือ งานที่เกี่ยวกับ แม้กระทั่งเป็นงานประจำถ้าเป็นงานประจำที่ไม่ได้เกี่ยวกับสื่อ นะถ้าเป็นงานประจำที่ไม่ได้เกี่ยวกับพวกสื่อการพูดการเจรจาอะไรแบบนี้โดยตรงนะคะผลกระทบมันคือเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานนะคะที่อาจจะ ต้องพูดตรงๆว่ามีมิตรภาพจอมปลอมกับเราเนี่ยอันนี้ต้องระวังประมาณนี้เลยนะคะ เรื่องเงินค่ะ เรื่องเงินนะคะเรื่องเงินในเดือนนี้ของชาวมีนนะคะเห็นเลยว่าโชคลาภมีแน่นอนนะคะอาจจะมาจากเลขที่บ้านนะคะหรือคนใกล้ชิดคนรอบตัวหุ้นส่วนคู่ครองเงินมาเยอะมากๆเลยตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนะคะ แล้วก็ เรื่องเงินอาจจะสูญเสียไปกับผู้ชายใกล้ชิดที่อายุเยอะกว่าเรานะคะ ไม่รู้เขาเอาเงินไปทำอะไรอ่ะเขาอาจจะมีหนี้มีสินเนาะแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากเราก็ต้องระวังที่เราอาจจะถูกหลอกถูกโกงบอกว่า เขาบอกว่าเขามีปัญหาเรื่องเงิน ขอยืมแต่จริงๆเขาไม่ได้มีปัญหา เขาอาจจะเอาเงินเราไปทำอย่างอื่นต้องระวังนะคะชาวเมษนะ ชาวกันนะคะชาวเมษชาวกันที่เป็นคนที่อายุเยอะกว่าเราผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ค่ะต้องระวัง นะคะชาววันจันทร์ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ ระวังเขาเอาเปรียบเรื่องเงินเรา อย่าไว้ใจเรื่องเงินกับพวกเขานะคะ จริงๆไม่ควรไว้ใจทั้งเดือนเลยแหละ นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังตัวเราเองค่ะ ระวังที่ตัวเราเองจะมีหนี้สินหรือช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ เนี่ยใกล้ๆปลายเดือนนะ ระวังหนี้สิน จากการช้อปปิ้งออนไลน์ใช้เงินเกินตัว นะคะ เผลอไป เผลอไร้วินัยในเรื่องเงิน แต่ปลายเดือนสุดๆเลยนะคะ เนี่ยตั้งแต่ประมาณวันที่ 29 30 เนี่ย 29 30 สุดๆเลย เก็บเงินนะคะ เพราะว่ามันจะมีน่าจะมีการเลื่อนของดาวที่ดีขึ้นนะคะ เราเก็บเงินเลย อยู่ดีๆก็ขี้เหนียว อย่างที่บอกว่ามันสลับกันไปทั้งเดือนอะ อยู่ดีๆก็ฟุ่มเฟือย อยู่ดีๆก็ขี้เหนียวนะคะ เป็นไปได้แบบเนี้ยสลับกันไปเลยทั้งเดือนนะคะ ประมาณนี้เลย แต่ที่ให้ระวังก็อย่างที่บอกค่ะ ถ้ารู้สึกว่าไม่มั่นใจนะ บางทีมันมีความรู้สึกอะแบบคนมาขอร่วมหุ้นร่วมทุนหรือขอยืมเงิน ถ้าในใจเรารู้สึกเอะอะ เฮ้ยขอเยอะเกินไปป่ะ ไม่เคยขอหรือขอเยอะเกินไปหรือแบบ ขอมาเยอะแล้วบ่อยแล้วก็ยังขออีกแล้วใจเรารู้สึกเอ๊ะหรือไม่ไว้ใจอะ ก็คืออย่าให้ใจอย่าให้เงินด้วย นะคะ อันเนี้ยคือ มันต้องเซฟตัวเองนะคะ นะคะ มีแววการโดนโกงสูงประมาณนี้เลยนะคะ และในบางคน คนที่มีโชคลาภนำโชคลาภมาให้เรา กับคนที่ผลาญเงินเราเป็นคนเดียวกัน อันนี้ทำใจยากมาก ส้มเข้าใจนะ มันเหมือนแลในบางมุมมันเหมือนกับว่า เพราะเขาอะทำให้เราอะมีโชคลาภ เนาะ หรือมีการนำเงินมาให้เรา แต่พอถึงเวลาที่เราได้เงิน เขาก็ยืมเราไป เขาก็เอาของเราไปหมด อันเนี้ยในบางคนก็เป็นแบบนั้น บางคนนะ นะคะ โอเคค่ะ มาดูกันในเรื่องของ โชคลาภผู้อุปถัมภ์ค่ะ มีเยอะจริงหรือเปล่าเนี่ยนะคะ ในเดือนกันยานะคะ ของชาวมีน โอเค ต้องบอกว่ามีพอประมาณเนาะนะคะ Six of Swords มาจากชาวธาตุลม กุมมิถุนตุล คนต่างเพศนะคะ นะ คนต่างเพศนะ หรือเป็นเนี่ยคู่รักคนรักหุ้นส่วนเนี่ยที่อยู่กับคุณมานาน หรือว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณมานานอย่างนั้นนะคะ เป็นในแนวอัดยายซื้อขนมยายเข้าใจใช่ปะแล้วก็ Four of Pentacles นะคะ มาจากผู้หญิงนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ ชาวมังกรพฤษภกันนะคะ ที่มีความมีโลกส่วนตัวสูงมากๆนะ นะคะ นี่ นะคะ จะนำโชคลาภมาให้คุณ ขอดูเลขหน่อยค่ะ เป็นเลขมงคลหรือเลขนำโชคนะคะ ซึ่งสามารถที่จะ นำเอาไปใช้กับเรื่องใดก็ได้นะคะ แล้วก็1เดือนส้มให้ครั้งเดียวค่ะ 21 ได้ 2 ตัวแล้วอะ211 นะคะ ชาวมีน 211 ค่ะ เลขนำโชคอาจจะมาจากผู้หญิงชาวธาตุดิน ผู้หญิงชาวธาตุดินนะคะ ชาวมังกรพฤษภกันนะคะ หรือว่าเป็นคนท้องหรือเด็กหรือคนท้องก็ได้นะคะ เลขนำโชคคือ 211 211 นะคะ โอเค มาดูเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพระวังค่ะ กรดไหลย้อนนะคะ มาแล้วนะ กรดไหลย้อนนะคะ แล้วก็ Knight of Pentacles นะคะ สายตาค่ะ สายตา ขับรถขับราบางคนสายตาทัศนวิสัยไม่ค่อยดีตัดแว่นนะ นะคะ บางคนอาจจะสั้นเพิ่มหรือยาวเพิ่มอะไรไปตรวจดูนะคะ ในเรื่องของสายตานะคะ ในเรื่องของการขับรถขับราต้องระวัง เพราะฉะนั้นสายตาเป็นอันดับแรกที่คุณอาจจะแบบเสื่อมลงหรือว่าขับรถแล้วมองเห็นไม่ชัดนะคะ อันนี้ แล้วก็บางคนอาจจะมีในเรื่องของเข่านิดหน่อยนะคะ ใดๆก็แล้วแต่ขึ้นไพ่ The Magician คุณรู้ว่าคุณเป็นอะไร ถึงส้มไม่บอกคุณก็รู้ แล้วคุณก็รู้ว่าวิธีการแก้ต้องไปทำอย่างไรบ้าง เพราะฉะนั้นขอให้รีบทำ อย่ายื้อไว้ อย่าให้มันนาน เพราะว่ามันส่งผลต่อสุขภาพของคุณในระยะยาว คุณรู้ว่าต้องไปหาแพทย์คนไหน คุณรู้ด้วยว่าทางนี้แพทย์คนไหนเก่ง นะ คุณรู้ด้วยว่าโรคที่คุณเป็นเนี่ยจะต้องปฐมพยาบาลตัวเองยังไงก่อนนะ คุณรู้หมดเลย เพราะฉะนั้นก็รู้แล้วก็รีบไปหาคุณหมอหรือรีบแก้ในเบื้องต้นก่อนนะคะ ประมาณนี้ มาดูสำหรับ ไพ่ Oracle นะ ไพ่ Oracle นะคะ 3 ใบ แนะนำอะไรนะคะกับชาวมีนบ้าง Easy does it นะคะ คิดง่ายๆ ทำง่ายๆนะคะ เหมือนปลาที่ว่ายตามน้ำไปนะคะ คือคุณเป็นชาวธาตุน้ำอยู่แล้วค่ะ อย่าเครียดเกินไป ทำเรื่องง่ายให้มันเป็นเรื่องง่าย คิดง่ายๆนะคะ ไม่ต้อง คิดเยอะคิดมากเนี่ย ส้มเห็นว่าบางทีคุณน่ะ ไม่มั่นใจ จะอยู่ต่อดี ไม่อยู่ต่อดี หรือจะให้เงินคนนี้ดีไหม หรือไม่ควรให้ ทุกอย่างไตร่ตรองด้วยความคิดง่ายๆ ที่ว่าเราควรให้ใจกับคนที่เราควรให้ นะคะ เราควรให้เงินกับคนที่ คือคิดง่ายๆเลยว่าคิดในเรื่องความยุติธรรมหรือความแฟร์ คนนี้เขาเคยให้เราเท่าไหร่ ช่วยเราเท่าไหร่ เราก็ช่วยเท่านั้น หรือที่ทำงานนี้อยู่ไปแล้วมันคุ้มกับเราจริงหรือไม่ คิดดูในระยะยาว คิดถึงเรื่องความแฟร์เป็นสำคัญ คิดง่ายๆ อย่าให้ความเครียดมันมากระทบใจมากนะคะ คิดง่ายๆ ตรรกะง่ายๆ นะคะ แบบแฟร์ๆและยุติธรรม แล้วคุณจะรู้ ว่าอะไรเหมาะกับคุณนะคะ ประมาณนี้ Whom do you need to forgive นะคะ คุณปลดปล่อยความโกรธ ความเกลียด ความไม่พอใจออกจากจิตใจ มีคนมากมายที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่พอใจ นะคะ มีคนมากมาย อย่างที่บอกว่าคุณลึกๆคุณก็รู้แหละ แต่ บางทีเราก็คิดฟุ้งซ่านไปแล้วแหละ แต่ก็เกิดความไม่มั่นใจว่าเขาชอบเราหรือไม่ชอบเราจริงหรือเปล่า สำคัญนะคะ เราเลือกที่จะโลกสวยไม่ได้ นะคะ เข้าใจว่าบางที ชาวมีนเป็นคนที่ รู้ลึก นะคะ เป็นคนมีเซนส์ แล้วก็รู้ว่าใครคิดยังไงกับเราแล้วเราอดคิดต่อไม่ได้ เราจับความคิดคนอื่นได้ เล็กๆน้อยๆ เราจับได้หมดเลยนะคะ แต่ เมื่อเรารู้ว่าใครคิดไม่ดีกับเราแม้เพียงเล็กน้อยขอให้ปล่อย นะคะ เพราะมันไม่ดีกับสุขภาพจิตเราอะมันไม่ดีต่อสุขภาพจิตใจแล้วเผลอๆลามไปถึงร่างกายคือนอนไม่หลับเนี่ย The Moon เนี่ยคือนอนไม่หลับ นอนไม่หลับ แล้วมันก็ส่งผลต่อการทำงานนะไปทำงานมันก็ไม่กระปี้กระเป๋าจริงปะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครคิดยังไงกับเราก็ขอให้รู้ไว้ว่าคนนี้ไม่ต้องไปอยู่ใกล้นะคะ ปล่อยเขาไป แล้วเขาจะพูดอะไรกับเราก็ปล่อย พูดอะไรที่ไม่ดีคือเขาคิดก่อน เขาคิดก่อน เขาพูดไม่ดีก่อน ให้สิ่งนั้นมันอยู่กับเขา อย่าให้มันเข้ามาที่ใจเราได้ นะคะ ปล่อยวางไปเลย ถ้าเราคิดดีนะคะ เหมือน การให้อภัยตรงนี้จริงๆมันเป็นการที่ คุณให้อภัยตัวเองในการที่จะไม่แบกรับ นะ ไม่แบกรับสิ่งเหล่านี้นะคะ คือให้อภัยได้แต่ไม่ควรไปอยู่ใกล้ ให้เราระวังไว้ประมาณนี้ ไม่ใช่ว่าให้อภัยแล้วไปพูดดีด้วยไปไว้ใจอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะคะ ปลดปล่อยความโกรธให้อภัยและอุเบกขาอยู่ห่างๆดีที่สุดประมาณนี้นะคะ ปลดปล่อยละวางความโกรธความใจร้อน การที่เขามากระทบเราแล้วเรารู้สึกไปด้วยอย่างเงี้ย เรารู้สึกไปด้วยมันก็ทำให้เขาจับสังเกตได้ว่าเอ้าเขามีอิทธิพลต่อเราเขาก็ยิ่งทำ เพราะฉะนั้นอยากให้เรานิ่งให้ได้ มันจะเป็นการปลดปล่อยความโกรธที่ดีที่สุด และทำให้เขาอ่ะเดี๋ยวเขาก็หยุดไปเอง ถ้าเขารู้ว่าเรานิ่งได้ประมาณนี้นะคะ New Career เนี่ยมีงานใหม่นะอย่างที่บอกบางคนนะคะ มีงานใหม่ไปแล้วนะคะ เพราะว่าในเรือนกรรมะหรือเรือนการงานนะคะ เป็นวินาศนะคะ เพราะฉะนั้นก็บางคนเนี่ย นะคะ มีงานใหม่ไปแล้ว ทำงานใหม่ไปแล้วนะคะ หรือคิดที่จะทำหรือหางานใหม่ประมาณนี้เลยนะคะ ก็เป็นสิ่งดีๆใหม่ๆที่เกิดขึ้น ไพ่บอกว่าให้คุณโฟกัสกับพลังงานบวกในการทำงานกับสิ่งใหม่ๆ ทิศทางใหม่ๆ คือเมื่อเราก้าวมาแล้วอ่ะ อย่าไปเสียดายอะไรข้างหลัง นะคะ แม้สิ่งใหม่ในบางสิ่งมันอาจจะทำให้เรารู้สึก เสียดายของเก่า แต่ในเมื่อเราก้าวมาแล้วทำมันให้สุด Positive thinking อันนี้คือสิ่งที่คุณควรคิดบวก คือคิดบวกเกี่ยวกับการทำงานว่ามันจะต้องดีขึ้น ฉันจะไปให้สุดแล้วมันจะต้องดีขึ้นเมื่อฉันเดินหน้ามาแล้ว ฉันจะต้องไปให้สุด และมันจะดีแน่นอนนี่คือสิ่งที่คุณควรคิดนะคะ ประมาณนี้เนาะนะคะ ให้กำลังใจชาวมีนนะคะ เพราะว่าส้มเห็นมีเงินมากมาย เพราะฉะนั้นให้คุณให้ใจกับคนที่คุณควรให้นะ แล้วในเรื่องโชคลาภการเงินจะดีมาก ขอให้ชาวมีนร่ำรวยค่ะ มีความโชคดี สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ